อ่าพร้อมยังคะ
มีกระสุนแหลม
พร้อมยังคะลูก
ไม่รู้ระเบิด
อ่าพร้อมแล้วดูหน้าหน้าเก่าตัวเองเมื่อกี้ไว้เลยนะ อ่าลืมเลยนะคะ
มา ไม่ใครจะไป ไปนี่ไปไม่ไกลนี่ไม่ไปไป ไปวางไป ไม่มีไม่มีไอ้ ก็ไม่ได้ไอ้ก็ไม่ได้ไอ้ ก็ไม่ได้ไอ้
หนึ่งกับตัวสองเป็นไร หนึ่งกับตัวสองเป็นไร
เขาบอกกันรีบเขียนเลยนะ ฟังให้เข้าใจก็รีบเขียน
อ่าพร้อมยังคะ มา
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วครับ
เรามาดูข้างล่างข้อต่อมาเลยข้างล่างเลยนะคะอ่าเรามาอ่านพร้อมๆกันนะ ขออีขี่ไม้เอกขี่
ฉัน สอ ฉันหนูก็เลยเขียน
ขออีขี่ไม้เอกขี่
เขียน
แม่ ไม่ทำตามนั้น
บออามาไม่โท
อ
ขออีคือไม้
อามาไม้โท
มา
เอก
ม้า
มา
ขี่ม้า
มออามาไม้โทม้
ขี่ม้า
มา
า
เรามาหารูปภาพขี่ม้ากันเด็กๆเห็นรูปภาพขี่ม้ายังคะ
เขียน ลายสิบเอ็ด
อยู่ข้างล่าง
เสร็จแล
โอเค
อ่าอ้ยู่ข้างล่างเหมือนกันอ่าเรามาเขียนเลยค่ะขออี
ว
เขียน
ขี่ม้าเอก
ครับ
คุณยักษ์
ขี่
คุณยักษ์
ขอไข่
คุณน้ำยักษ์
นี่
ใครนะใช่ไหม
แต่ข้าไม่รู้สี่
มันต้องตามเขา
ออามาไม้โทม้า
โทม้า
มออามาไม้โท
เออ
อามาไม่โทม้า
ม้า
ขี่ม้า
ขี่ม้า
อ่าถ้าเสร็จแล้วขีดค่าออกด้วยนะ
นี่นม
อี
นี่นมนี่นมนี่นม
เอ เออ หมูม้า
ย่าเบาเสียงหน่อย
อ่าเสร็จยังคะ
เสร็จแล้ว
อ่าเสร็จแล้วนะคำต่อมานะคะมอแอแม่ไม้เอกแม่ คออาคาไม้โทคา แม่ค้า ไหนไหนรูปแม่ค้าคะคุณกับตันของทำทันไหม
อยู่ อยู่ ข้างล่าง
อ่าอยู่ตรงข้างล่างตรงห่อผ้าใช่ไหมคะข้างล่างห่อผ้าใช่ไหมที่เป็นรูปผู้หญิงกำลังเข็นของอยู่ใช่ไหมคะอ่าเรามาเขียนกันนะคะมอแอแม่ไม้เอกแม่
ค่ะ
เวลาเขียนท่อง
แม่
มอ
ด้วยนะ
แอแม่ไม้เอกแม่
อาแม่ไม่ถูกว่า
อ อาคาไม้โทคา
ขออาข้าไม้โท
ฟออาฟาไม้โทฟ้า
แม่ค้า
แม่
ค่ะ
หืมดุกดิกดุกดิกดูฟังมาสิ
อ่ะแล้วก็อย่าลืมขีดค่าออกด้วยนะคะ
พี่ตัน ไปตั้งใจเรียนครับไปตั้งใจเรียน
อะไร ก็หนูเรียนเสร็จเลย
อ่ะอีกสองคำจะเสร็จแล้วนะ
ได้พักอีกครึ่งชั่วโมงใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม
เป็นไรคะคุณกัปตันสอง
ใช่ไหมใช่ไหม
อารมณ์ดีจริงๆเลยนะเนี่ยคุณกัปตันสองเนี่ย อืม อ่ะเสร็จยังคะลูก
ได้แล
เสร็จ้แล้วค่ะ
ว
อ่าเสร็จแล้วนะอ่าคำต่อมานะคะรอเอาเราไม้โทลาว
ปิดไว้ เรียอ่านหนูปิดอ่ะปิด
รอเอาเราไม้โทแล้ว
บอไอไก่ไม้เอกไก่
อีกอย่าง
กอไอไก่ไม้เอกไก่
กอไอ
ล้าว
แล้ว
ไก่ไม้เอไก่
ไก่ อ่าได้ได้เห็นล้าวไก่ยังคะ
เห็นแล้วอยู่ข้างบนครับ
อ่าอยู่ข้างบนอ่าเรามาเขียนกันเลยรอเอาเราไม้โทราว
เห็นแล้วค่ะ รอเอาลำไม้โท
ไม้โท
แล้ว
บอไอไก่ไม้เอกไก่ล้าวไก่
แล้ว คือไอ
นะอย่าลืมขีดค่าออกด้วยนะคะ
ที่ต้องเรียนรู้ อย่าง
อ่าคำต่อมานะคะคำสุดท้ายแล้วนะบออีบิ
ค่ะ บออีบี
ปอ อี ปิ
ดออาดา
นาปิดา
อ่ะบิดาอ่ะเด็กๆเห็นคำว่าบิดาไหมคะ
เรียนอย่าง
เดี๋ยว
เห็นรูปบิดาไหมบิดาก็คืออะไรของเราคะ
อุ้ย
บิดาคือ
พ่อของเรา
พ่อ
อ่าเก่งมากค่ะบิดาคือพ่อของเราอ่ะเด็กๆเขียนเลยค่ะบออีบิดออาดา
ค่ะ
บิดา อย่าลืมขีดค่าออกด้วยนะคะ เสร็จไหม โอเคไหมคะ
โอเค
โอเคค่ะ
อ่าเด็กๆเสร็จทุกคนไหมคะ
เสร็จทุกคนครับ
ฟังครูอ้อมนะเดี๋ยวเด็กๆเรียนครูอ้อมเสร็จแล้วอีกประมาณ สิบกว่านาทีเด็กๆมาเรียน teacher ต่อนะคะโอเคไหมแล้วเดี๋ยวพอครูอ้อม
ค่ะ โอเคค่ะ
บันทึกวิดีโอเสร็จแล้วนะคะครูอ้อมจะเอาวิดีโอส่งไปในไลน์กลุ่มให้เด็กๆได้ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เด็กๆอยู่บ้านนะ
ค่ะ
โอเคครับ
คะ ต้องฝึกอ่านหนังสือฝึกเขียนชื่อฝึกเขียนกอไก่ฝึกเขียน เอ บี ซี นะคะ แล้วถ้าโรงเรียนได้เปิดเราจะมาเจอกันเมื่อเปิดเทอมเทอมสองนะคะโอเคไหม
ค่ะ
โอเค
อ่า แต่พรุ่งนี้เด็กๆต้องเข้ามาเรียนกับครูอ้อมอีกนะคะ ตกลงไหมคะ
ค่ะ
ตกลงครับ
เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้
นี่
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย บ๊ายบาย
ทุกๆคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
เจอกันพรุ่งนี้นะคะ
ได้ครับครูอ้อมบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะคุณครูอ้อมบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บาย